นี่คือสัมผัสแรกนะครับ คนแรก ๆ ในประเทศไทยที่เรียกได้ว่าได้ลองจับเจ้าโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะครับ Galaxy Z Fold และก็ Galaxy Z Flip เรียกได้ว่าหน้าตามีการเปลี่ยนโฉมใหม่หน้าจอด้านหลังเนี่ยเรียกว่าใหญ่มากยิ่งขึ้นแถมพวกประสิทธิภาพ CPU อะไรต่างๆเนี่ยมีการอัปเกรดมานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่รู้สเปคเชิงลึกทั้งหมด แต่เดี๋ยวเราจะมาลองพรีวิวดูกันก่อนที่จะไปดูรีวิวเต็มๆกันนะครับ รอบนี้ Samsung เนี่ยได้เลือกใช้เป็นตัว Snapdragon 8 Gen 2 ซะด้วย มันจะดีขนาดไหน มาดูกันครับ ก็วันนี้นะครับทาง Samsung เนี่ยเปิดตัวโทรศัพท์มือถือจาก Samsung นะครับเป็นตัว Samsung Z Flip 5 นะครับแล้วก็ Z Fold 5 รุ่นใหม่ล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นคนแรก ๆ ในไทยเลยดีกว่าที่ได้จับนะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัวนาฬิกานี่จะเป็นตัว Smart Watch รุ่นปกติ แล้วก็ตัวคลาสสิกตัวคลาสสิกอันนี้เท่มาก สามารถหมุนแก๊ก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 ได้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาพรีวิวธรรมดาละกัน เนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยผมมีโอกาสได้จับแค่แป๊บเดียวนะครับตัวเครื่องรอบนี้ใช้เป็นตัว CPU Snapdragon 8 Gen 2 นะครับหน้าจอมีการอัปเกรดมาใหม่ ซึ่งถ้าผมจะให้ดูเนี่ยด้านหน้าอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับเขาจะเป็นหน้าจอแบบ 120 เฮิร์ตซ์แต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยจะเป็นจอด้านหลังครับ อันนี้ผมลองกดเปิดหน้าจอด้านหลังเนี่ยมันจะทำให้การมองเห็นใหญ่มากยิ่งขึ้น คุณสามารถถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ซึ่งจอด้านหน้าเนี่ยเขาก็ยังเปิดอยู่นะครับ ข้อดีเลยก็คือถ้าสมมติคุณไปถ่ายรูปแฟนอะไรต่างๆเงี้ยก็สามารถถ่ายให้เห็นกว้างได้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยมันสามารถถ่ายได้กว้างกว่านั้นนะ ตอนนี้เราเห็นว่าจอด้านหลังอ่ะมันเล็กอยู่แค่นี้ใช่ไหมแต่ถ้าผมกดปุ่มตรงนี้ครับนี่ ปุ๊บ ก็จะเห็นมันใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเราสามารถเห็นได้เต็มตัวนะครับ นี่จะเป็นการวางนอนก็ได้นี่ซูม close up หรือว่าใกล้ๆเงี้ยสามารถดูได้ค่อนข้างชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวกล้องอะไรต่างๆเนี่ยบอกตรงๆว่าความคมชัดชัดเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าสวยเหมือนเดิมเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวนี่สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของความใหญ่ของตัวเครื่องชอบในส่วนของการใช้งานจดโน้ตต่างๆ รอบนี้มีการอัปเกรดมาอีกแล้วนะครับในส่วนของตัวเคส จริงๆนะมันเป็นการอัปเกรดจากเคส เพราะว่าโดยรุ่นก่อนหน้าเนี่ยการใช้ปากกาอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะใช้ยากแล้วก็ไม่สามารถพกได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Samsung Galaxy Z Fold 5 นะครับพกปากกาได้ โดยเขาจะมีเคส ซึ่งวันนี้ผมอาจจะไม่มีเคสตัวนั้นอยู่ เขาจะมีเคส 1 ตัวที่มันสามารถติดปากกาตรงนี้ได้นะครับ ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีความยาวมากกว่าตัว S Pen แต่ถามว่ารุ่นนี้ใช้กับ S Pen ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าปากกาเราอาจจะต้องพกแยกนะครับ ด้านหลังก็เรียกได้ว่ามีจออีกหนึ่งจอนะครับเพื่อเราสามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือในรูปแบบของการพับได้เนาะวิธีการพับเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วย เนื่องจากว่าบานพับมันมีความทนทานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เขาต้องการให้มันพับแล้วก็บางมากกว่าเดิมนะครับ โดยปกติรุ่นก่อนหน้าอะถ้าสมมุติเป็นเครื่องตัวนี้ เวลาเราพับเนี่ยไอตัวข้อตรงเนี้ยมันจะดูโปร่งใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้พับแล้วตรงนี้แนบสนิท เห็นไหมมีความแนบสนิทมากกว่าเดิมนะครับทำให้เวลาเราถือเราจับเราพกเนี่ยมันจะรู้สึกบางกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะอยู่เพียงแค่ 2.4 มิลลิเมตรเท่านั้น อย่างเครื่องตัวนี้ เวลาพับ ปึ๊บ แนบสนิท อันเนี้ยมันทำให้ดูแบบหรูหราแล้วก็น่าพกมากกว่าเดิมนะครับพกแล้วจะรู้สึกว่ามันบางกว่าเดิมมันเบากว่าเดิมนะครับซึ่งตัวนี้เบาลงจริงๆเขาบอกว่าเบาลงเท่าไหร่นะประมาณ 8-10 กรัมด้วยกันแต่เวลาเราเล่นน่ะน้ำหนัก 8-10 กรัมอ่ะมีผลอยู่เนื่องจากว่าเวลาเราจับโทรศัพท์มือถือเนี้ยเราจะใช้นิ้วก้อยในการวางใช่ไหมเวลาเราเล่นน่ะนานๆนิ้วก้อยมันจะแบกรับน้ำหนักเยอะจนเกินไปทำให้เวลาเราถือเนี่ยเครื่องมันอาจจะเมื่อยแต่พอน้ำหนักมันเบาลงนะครับตัวนิ้วก้อยเราก็จะใช้งานได้สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมาเรื่องของไลฟ์สไตล์อย่างที่ 2 ดีกว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเคสนะครับที่ด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะมีตัวเคสที่เป็น NFC เวลาเราจะใส่เคสอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องพวกนี้มันจะใส่เคสได้ค่อนข้างจำกัดใช่ไหมด้านบนน่ะมันจะเป็นปลอกที่เรียกว่าเหมือนกับ bumper แค่ด้านข้างเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าข้างหลังมันก็เป็นจอข้างหน้ามันก็เป็นจอใช่ไหมส่วนซีกด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ด้านล่างตรงนี้มันเป็นหน้าจออยู่แล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นฝานะครับดังนั้นข้างนี้เราสามารถใส่เคสทึบได้แต่มันจะมีเคสที่เป็นเหมือนกับพวก brand partner นะครับพอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย widget ด้านบนตรงนี้นะครับเขาจะมีการเปลี่ยนนะครับพอมันเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ากับสไตล์ของตัวเคสเช่นสมมุตินะมีเคสลาย Pac-Man เราใส่เคสลาย Pac-Man ไปปุ๊บหน้าจอด้านบนตัวนี้มันจะเปลี่ยน display ให้เหมือนตัว Pac-Man นะครับเวลาเราใช้โทรศัพท์อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นมันเป็นลายดูต่อเนื่องกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคของเขาเนาะอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy Z Fold 5 ที่ผมแอบสนใจก็คือในส่วนของตัวกล้องด้านหน้าเอาจริงๆครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสอ่ะกล้องด้านหน้าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเราลองมองดีๆเราจะเห็นว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับจอที่เม็ดพิกเซลค่อนข้างต่ำนะครับพอผมลองสับไปหน้าแอปอื่นที่มันเป็นคนละสีเดี๋ยวลองหน้าสีดำก่อนเนี่ยเราก็จะมองเห็นแบบน้อยมากๆนะครับหรือถ้าสมมุติเราอยู่ในหน้าจอสีขาวมองจะไม่ค่อยเห็นแต่พอเราเปิดกล้อง จึ๊บ อันนี้ก็ยังมองไม่ค่อยเห็นอยู่ดีแต่พอเราสลับมาเป็นกล้องหน้าครับปึ๊บ จะมองเห็นเด่นชัดเลยว่ามันคือกล้องนะครับมันก็เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งเทคนิคทำให้เป็นการหลอกว่ามันไม่มีเจ้าจุดตัวนี้ dot display ตัวนี้นะครับให้มันดูเนียนตาไปมากกว่าเดิมเนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานอ่ะเราก็ต้องการให้มันเป็นแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะให้มันดูจอมันดู clean มากที่สุดดูโล่งมากที่สุดนะครับเนี่ยฟึบฟึบฟึบดูใช้งานสะดวกมากและอีกหนึ่งสิ่งนะครับตัวนี้มันจะมีเหมือนกับแถบเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับที่เราสามารถเข้าพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆก็ได้ไปโหมดโทรศัพท์นะครับไปดู SMS นะครับไปดูแกลเลอรี่ไปดูอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานครับ ต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นตัว Samsung Smart Watch ตัวที่เป็นรุ่น Classic นะครับซึ่ง Classic รอบนี้เนี่ยเอาจริงๆผมชอบดีไซน์ของเขานะแล้วก็ในเรื่องของตัวปุ่มที่การใช้งานนะครับหน้าจอเนี่ยอันนี้เป็นทัชสกรีนสัมผัสอยู่แล้วมีปุ่มมาให้ทั้งหมด2ปุ่มด้วยกันแต่มันมีปุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ทดลองจับได้ทดลองใช้งานดูนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วมันค่อนข้างว้าวตรงตัวหน้าปัดตัวนี้แหละครับมันสามารถหมุนได้เวลาในการหมุนนะครับมันจะรู้สึกมีการสั่นตึ๊บตึ๊บตึ๊บตรงนี้แล้วเราจะสามารถหมุนได้ นี่คือมันเป็นปุ่มที่มองไม่เห็นแต่ว่าเวลาใช้งานอ่ะรู้สึกสะดวกมากเพราะว่าเวลาเรา scroll อย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะนิ้วเราก็ไปบังที่จอใช่ไหมมันจะมองไม่เห็นเราก็สามารถใช้อีกนิ้วหนึ่งเนี่ยในการสไลด์ด้านข้างตรงนี้ได้ดูสะดวกแล้วก็ดูล้ำมากนะครับพร้อมทั้งรอบนี้เนี่ยทาง Samsung เขาบอกว่ามีในตัวสายนาฬิกาออกแบบมาใหม่เพิ่มอีกหนึ่งแบบนะครับอันนี้อาจจะเป็นสายนาฬิกาที่ดูเหมือนสายหนังใส่ให้ดูกระชับนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายที่ดูแนวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนสายอีกหนึ่งแบบเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้รับมามันจะเป็นสายที่เขาบอกว่าเบาสบายเหมือนขนนกเพราะว่าการใส่นาฬิกาพวกนี้เนี่ยมันสามารถวัดในเรื่องของคุณภาพในการนอนได้ว่าคุณนอนหลับได้ดีหรือเปล่าคุณนอนหลับเป็นยังไงไม่ต้องไป sleep test นะครับจ่ายราคาสูงคุณแค่ใช้ตัวสมาร์ทวอทช์พวกนี้ก็สามารถวัดได้แล้วแต่เนี่ยครับผมใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์แค่แป๊บเดียวใส่สายไปแค่แป๊บเดียวเห็นรอยไหม เนี่ย จะเห็นรอยเลยนะครับว่าเราใส่นาฬิกาแล้วมันรู้สึกรัดนะครับพอเวลาเรานอนเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับไม่อยากจะใส่นาฬิกานอนและทีนี้เราก็จะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันในส่วนของตัว sleep นะครับเขาก็เลยมีสายนาฬิกาที่ไว้ใช้สำหรับนอนได้ด้วยแต่หลายๆคนก็จะเริ่มกังวลแล้วมันจะถอดสายยากหรือเปล่านี่เลยโดยปกติมันอาจจะเป็นข้องัดใช่ไหมแต่สายตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูลองสังเกตดูนะครับมันจะเป็นปุ่มเพียงแค่กดปุ๊บมันก็สามารถถอดสายได้แล้วนะครับทุกครั้งที่เรากดไอ้ตัวนี้มันจะหดเข้าไปนะครับเนี่ยผมลองกดให้ดู นะครับกดปุ๊บมันก็จะหดนะครับปล่อยปุ๊บมันก็จะเด้งซึ่งทำให้เราสามารถเปลี่ยนสายนาฬิกาได้ค่อนข้างง่ายเนี่ยเราก็ปุ๊บแค่เนี้ยเสร็จเรียบร้อยนะครับในการสลับสายนาฬิกาไปมาคุณจะแบบแต่งตัววันนี้ต้องการสายอีกสีหนึ่งแต่งตัววันนี้ต้องการสายอีกสีหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับต่อมาอีก station หนึ่งนะครับเราจะมาลองทดสอบกล้องกันนะครับแล้วก็มาพูดถึงปัญหาที่เจ้าตัว Samsung เนี่ยมาแก้ไขปัญหาได้นะครับก็สวัสดีก่อนเลยครับสวัสดีครับปกติให้ใครถ่ายรูปให้ครับ
สวัสดีค่ะ ให้เพื่อน
ให้เพื่อนถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
เจอปัญหาไหมแบบว่าเพื่อนถ่ายรูปไม่ตรงใจเราเลย
มีค่ะ
มี แล้วปกติแก้ไขยังไง
ถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่เรื่อยๆเลย
แล้วไม่ก็เซลฟี่เอง
ใช่ค่ะ
ก็จะหมดกันเป็นแบบหลายร้อย take กว่าจะถ่ายได้สักรูปหนึ่งแต่พอมีโทรศัพท์มือถือตัวนี้อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะครับคือเขาจะมีจอด้านหลัง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
พอผมลองกดปุ่มนี้ปุ๊บ
อ่าเห็นแล้ว
อยากได้มุมไหนครับลองบอกผมได้เลย
ได้เลยค่ะตรงเนี้ย
เป็นอย่างนี้เลยครับ ให้ผมขยับไปไหนแจ้งได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
มีแบบ portrait ไหมคะแบบครึ่งตัว
ลอง portrait ดูประมาณนี้
ได้ค่ะ
อันนี้นะครับคือเป็นการแก้ไขปัญหาจริงๆเมื่อกี้ได้ลองถ่ายรูปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีค่ะมันเห็นแบบ position ของตัวเองอ่ะ
ก็ไม่จำเป็นที่แบบเฮ้ยตากล้องถ่ายไม่ถูกใจเราจัดมุมไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถดูในส่วนของตัวจอด้านหลังได้เลยอันนี้ค่อนข้างสะดวกมากแล้วก็เอาจริงๆรู้ไหมว่ากรอบที่เราเห็นน่ะมันยังไม่เต็ม
ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ยังสามารถขยายได้อีกก็คือกดปุ่มตัวนี้
อ๋อ
สามารถ zoom in zoom out ได้
อ๋อ
นึกออกไหมเวลาเรายืนอยู่แบบไกลๆอย่างเงี้ยเราจะมองแบบไม่ค่อยทั่วถึง
ค่ะ อ่าฮะ
เราสามารถกดปุ๊บ
เออใกล้ขึ้น
จะรู้สึกใกล้ขึ้นในการถ่ายรูปได้ค่อนข้างง่าย
เห็นชัด ค่ะ
อีกหนึ่งอย่างปกติมีได้ไปเที่ยวคาเฟ่ไหมครับ
มีค่ะไปบ่อยเลย
ไปบ่อยเลยไปคนเดียวไหมหรือไปกับเพื่อนด้วย
ไปคนเดียวบ้าง
มีไปคนเดียว
ใช่ค่ะ
จะถ่ายรูปยังไงบ้าง
เซลฟี่
จะเป็นเซลฟี่มุมเดียวแต่ว่าเราจะไม่สามารถตั้งถ่ายรูปได้
ใช่ ใช่
เชื่อไหมว่าเครื่องนี้แก้ไขปัญหาได้ผมจะขอให้อนุญาตลองใช้งานโทรศัพท์ตัวนี้มาสามารถตั้ง
อ่า
เป็นการถ่ายกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ได้
อ๋อ
ฮะโอเค
ก็คือตั้งได้เลย
ใช่เราสามารถเปิดจอด้านหลังปุ๊บ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณกุ๊กกิ๊กลองถ่ายดูถ่ายครับ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นลองใช้เซลฟี่ถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ารู้ไหมว่ากล้องโทรศัพท์มือถือจริงๆอ่ะกล้องที่ดีที่สุดคือกล้องด้านหลัง
อ๋อใช่
ใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะมองไม่เห็นตัวเอง
ใช่ค่ะ
จริงๆกล้องตัวนี้เขาสามารถทำให้ใช้งานกล้องด้านหลังแล้วก็มองเห็นตัวเองได้ด้วยก็คือสลับกล้องปุ๊บแล้วเราก็เปิดโหมดจอด้านหลังตรงนี้
อ่า
เราก็จะสามารถเซลฟี่ตัวเองได้ความละเอียดที่สูงมากยิ่งขึ้นภาพสวยมากยิ่งขึ้น นี่ ก็อันนี้เป็นการพรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Flip กับตัว Samsung Galaxy Z Fold นะครับก็เอาจริงๆมันก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้าที่มีการอัปเกรดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอในส่วนของตัวกล้องแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว CPU นะครับที่เขามีการใช้งานของตัว Snapdragon 8 Gen 2 นะครับเป็น CPU ที่น่าจะแรงที่สุดในยุคนี้แล้วส่วนเรื่องของดีไซน์นะครับถ้าเราลองดูกันเนี่ยก็จะมีพวก Type C มีลำโพงมีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างคล้ายกับรุ่นก่อนหน้ายกเว้นในส่วนของตัวบานพับจริงๆเนี่ยมันจะมีความลับด้านในอยู่นะครับสำหรับบานพับตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวจอโดยเขาจะมีการแยกข้อทั้งหมด4ข้อเพื่อเวลาสมมติเราทำตกเนี่ยครับมันจะไม่ได้ส่งแรงกระแทกไปที่ตัวหน้าจออย่างเดียวมันจะเหมือนกับกระจายแรงได้มากยิ่งขึ้นทำให้ตัวจอเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนาฬิกาจริงๆเขาจะมีพวกฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเติมมากกว่าเดิมอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอติดตามว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนส่วนรีวิวเต็มๆรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ